คุณพ่อสัญญาเขาเป็นสัญญานะเขาบอกวันนี้เขาจะไปส่งลูก ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปแล้วจะเจอลูกหรือเปล่านะ อยู่ไหม ฮัลโหล
Daddy มีก้ากับมียาเล่นเก่งวันนี้แล้ว Daddy ก็ให้เครื่องกระเช้า
ใช่ สู้เขานะ
บ๊ายบายค่ะ มิกา ไม่สนเลยจ้า
โอเคเรียบร้อย ส่งเข้าคลาสเรียบร้อย มาทัน วันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะทำได้ไหม ถ้าเขาทำได้เราจะพาเขาขึ้นไป แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ เรายังมีพรุ่งนี้อีก มันต้องได้สักวันนะ
เรียนตั้ง4 วัน
มันต้องมี
วันอะ
mission ของเรา เขาต้องได้ขึ้นไปกับเรา แต่ตอน
ตอนนี้ร่างพ่อกับร่างแม่อะ
นี้ ไม่มีแรงเลยทุกคน แล้วก็คอได้ปวดไปหมดเลย
ปวดมะ
แต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นอะไรของเรากันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาแอบดูเป็นครั้งคราวนะครับ นี่วันนี้มาร์กี้ up level อีกแล้วครับทุกคน ขึ้นมาเองกัน2คน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนลงจะเป็นไง เพราะเราติดกล้องไว้บนอกเขาแล้ว ไปครับ โอ้ยทุกคนตื่นเต้นจังเลยเขาขึ้นแล้วนี่เดี๋ยวให้ดู
ครูจะพาขึ้น
กางเกงเขียว โอ้ยแต่นี้ตื่นเต้นจังเลยลูกครั้งแรกในชีวิตขึ้นนะโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วหรือจะเพิ่งโอ้ยเอาแล้ว
ตื่นเต้น
เขาขึ้น chairlift ครั้งแรกอ่ะ
ขอบคุณแพรลิฟครั้งแรกในชีวิต
โอ้ย
ดีใจ Puedes sacar fotos con él? Gracias.
โอ้เป็นสเปน เมียพูดสเปนใหญ่เลย เมียบอกเมียจะไปก่อนเพราะเมีย ให้มีก้าลองก่อนลูกว่าเขาได้หรือเปล่า
<laughs> ถ้าเขาไม่ได้เราจะได้โอเคไม่ไป
ใช่ ใช่
ตอนแรกแม่จะไม่เล่นแล้วนะ เพราะว่าเหนื่อยมาก
ยูไอลงดำหมดคนเดียว
ใช่ เธอคิดว่าฉันจะลงดำกับเธอเหรอ
ไม่รู้ไอรออยู่นานมากเลยบอกเฮ้ยมันไม่ลงมาสักทีวะ
พอไอลงมาปุ๊บ หันไปดีนะกางเกงสีเนี้ย
มันชัดใช่ป่ะ
เชื่อไหมขนาดนั่งลงนะยังมองเห็นเลย
นี่กางเกงแรดไหมทุกคน
นี่
นี่ ก็ครับพร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวนี้ตื่นเต้นมากเลยเนี่ยมีก้าไปกับพี่เขานะเดี๋ยวนี้ถ่ายวิดีโอให้นะครับ โอเค เก่งมากลูก มิก้าโอ้โหไปเองละ ไหนตาน้องแล้วนะสลับกันเมียพร้อมไหมคะ
I'm ready.
เมียไปกับครู อ่ะมิก้าผ่านไปแล้วพ่อ happy แล้วฟินแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวไปกินสาเกแล้ว ตอนนี้เรามาลุ้นลูกสาวกัน ตามไปถ่ายรูปกัน เย้เบรกยังไงเบรกไงเย้ โอ้โห Good job. Woohoo. Yeah, come on. Let's go. Okay, เยี่ยม โอ้เมียขึ้นลิฟต์กันดี วู้ฮู้ได้ขึ้นกับลูกสาวแล้ว ว้าว เก่งมาก เฮ้ยมันลงไปเลยเหรอวะ ก้ารอก่อน รอก่อนครับ รอก่อนรอก่อนรอก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮีย นี่พิซซ่าโอเค Good job. Let's go. โฮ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 เราเล่นสกีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถึงเวลาละ เวลาที่คุณทั้งหมดเนี่ยจะต้องตกใจแน่นอน เพราะมันคือเวลา
ไปออนเซ็น
เย้ หนูรู้ไหมว่าออนเซ็นคืออะไร
ให้ น้ำ
ใช่หรือเปล่า ให้อาบน้ำเหรอ มันจะเป็น
แช่น้ำ
น้ำร้อนที่เป็นแร่ธาตุเยอะๆ ใช่
เดี๋ยวดีรอไหม
ร้อนครับคุณทนร้อนได้ไหมครับ
ก็มาก ไม่ได้ของหนูเป็นน้ำอุ้มแต่ว่าของเขาเป็นน้ำร้อน
เฮ้ย อันนั้นมันเป็นอุณหภูมิเดียวเลย
เราต้องค่อยๆลง
ค่อยๆลง
ไปเดี๋ยวเราเดินไปแล้วเราเล่าให้ฟัง
ฮะ ไปเลยเหรอ ไปแล้วเหรอ โอเค ไป
แม่นี้
ครับ
ต้องแช่น้ำก็นั่งแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
ฮะทำไมนั่งแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู โอ้ยตื่นเต้นเหรอ โอ้โห นี่วันนี้ผมภูมิใจกับคุณสองคนมากเลยนะ คุณสองคนเล่นสกีเป็นแล้ว แต่ดีใจมาก
บอกไม่กล้าบอกแล้วนะมันก็เล่นเก่งมันก็เล่นเก่งมันก็เล่นเก่ง
ฮะ โอ้โห ไม่ถ่อมตัวเลยอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วโด 5 อันเลย
อ๋ออันนี้คุณไม่ได้เต้นเพลงผมอยู่ใช่ไหมครับ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา โยก
ไม่ใช่ใช่ไหมครับอ๋อโอเคถึงเวลาค่ะบุกออนเซ็นค่ะลูกครั้งเนี้ยเป็นออนเซ็นครั้งแรกที่เราจะลงด้วยกันหมดและได้แค่ครั้งนี้แหละพวกคุณโตเริ่มโตแล้ว
จะบอกว่าที่แบบติดใจแล้วมาอยู่ที่เซตสึโรงแรมเซตสึ2 ปีติดกันเลยอะ เพราะว่าชอบออนเซ็นที่มันมีแบบ
ชั้นอะไรคะ
เป็น private Onsen แล้วคือ
private
ชั้นอะไรคะ
ชั้นหนึ่งค่ะได้ฟรีด้วยนะหนึ่งครั้งต่อหนึ่งห้องถ้ามาพักสามารถซื้อเพิ่มได้ซึ่งราคาก็แบบน่ารักมาก
ถ้ามาพัก ไม่แรงใช่ไหมพรุ่งนี้เราซื้อเพิ่มไหม
ไม่แรงเลย พรุ่งนี้ซื้อเพิ่ม
เผื่อเราลงกันสองคนบ้าง
Morning โยคะ อุ้ยไม่เคยรู้เลยอ่ะ ตายแล้ว
นี่ไงจิมเขามีทุกอย่างเลยทุกคนเนี่ยดูสิ
วันหลังเรามาอยู่นานขึ้นได้ไหม
ดูสิมีจิมเนี่ย
แต่ดีวันหลังเรามาอยู่นานขึ้นไหมบางวันเราไม่ต้องสกี
ผมว่าอย่างน้อยอ่ะต้อง7 วันเราสกีวันที่สองเราสกีวันที่สามเราหยุดเราไม่สกีแล้ว
ทำอย่างอื่น
แล้วเราก็ไปเล่น snowmobile ก็ได้เราก็ลงมาออนเซ็นทำนู่นทำนี่และที่สำคัญนะอาหารที่นี่อร่อยมากเอาแค่อาหารในโรงแรมเซ็ตสึอร่อยมากทุกร้านทุกร้าน
ตี้คือแม่
โอ้โห เป็นไงครับ
ไม่ร้อนเลย
อุ่นๆไหม
อุ่นๆนิดเดียว
โอเค
อุ่นๆนี่ก็ชอบเลย
โอเค เนี่ยถอดเสร็จปุ๊บเราจะมาล้างตัวกันตรงนี้ก่อนล้างตัวกันพอเราล้างตัวเสร็จปุ๊บ เราก็จะลงมาที่นี่ To enjoy the family time in onsen จ้าเดี๋ยวเราถอดทุกอย่างนะคะแล้วเราก็เอามาวางตัวนี้นะคะอ๋อช่วยถอด
ทุกคนทุกวันนี้ถอดทำไมอันนี้ไม่เห็นถอดกางเกงแล้วตอนเรียนอ่ะ
โอ้โอ้อ่ะ อ่ะได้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  โอ้ย โอ้โห อุ่นมากๆเลยโอ้โห โอ้ยสบายจังเลย ออนเซ็นครั้งแรกด้วยกันเลยเนี่ย โอ้โห
ไม่รู้
ฮะ
ฟันหลุด
ชอบไหมคะ นี่นะข้างนอกเขาปล่อยเป็นแบบ open นะเห็นไหม
ทำไมผมหนูเปียกอ่ะ
เนี่ยผมให้ดูข้างบน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสั่ง
หลังคาเปิด
ไม่ค่ะ
นี่ พอหลังคาเปิดปุ๊บมันก็ เห็น snow แบบนี้ อันเนี้ยเดี๋ยวพี่มาอธิบายเนี้ยมา เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยเขาเรียกว่า Japanese Onsen
นี่
พอ
บ่อยๆ
เสียงดังขอ level 1 level 1 นะ level 1 ชอบที่นี่ไหมคะ
มาบ่อยๆ
โรงแรมที่นี่ดีเนาะ เซ็ตสื่อเขาดีเนาะ ปุ๊บไปกินอาหารอร่อย นอนก็ดีสบาย มีชาบู เอ้ยไม่ใช่มีออนเซ็น
มีชาบู ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ save มามีก่อนเดี๋ยวมามีโปแอดบังให้มาโอเค
เสร็จป่ะมามี
เดี๋ยวเมียฉันโป๊
นั่นสิเมื่อกี้เห็นปะเนี่ย ตายห่า
ฮะ
แต่นี่
เอ้ยเธอต้อง save ตัวเองด้วย
ก็เธอถ่ายไม่ดูเลยเดี๋ยวมามีโป๊ให้เดี๋ยวบังให้
อ่ะจะพูดว่าอะไร
จะบอกว่า แต่เวลาเรามาออนเซ็นเนี่ยเราห้ามเสียงดังนะคะ
ต้องเบาๆถ้าเราไปออนเซ็นธรรมดาที่มีรวมๆกับคนอื่นเราต้องเงียบเบาๆเป็นมารยาทเข้าใจไหมคะ
เป็น
นี่ก็ชอบรวมเหรอ
ไม่ก็ไม่ชอบอยู่อ่ะ
ไม่แบบพูดถึงว่าแบบเป็นใหญ่ๆแล้วมีคนอื่นด้วยแต่เราไม่รู้จักนะเราไม่
เดี๋ยวออกไปแล้วพาไปดูดีกว่าพาไปดูเฉยๆแต่ถ่ายไม่ได้นะถ่ายไม่ได้นะ
ไม่ อันนี้จะอีกไม่นะแต่
เขาเอาไว้แช่ เอาไว้แช่
ไม่ใช่สระว่ายน้ำ
relax แบบ relax อ๋อ
หนูคิดว่าเป็นสระว่ายน้ำ
อ่ะ no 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 no
เพราะว่าสระใหญ่ขนาดนี้
โอเคโอเคอันนี้ขึ้นไปเดี๋ยวหมุนกล้องไปสรุปนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ค่ะต้องพูด
แต่ว่าเดี๋ยวผมตกแล้วนะ
อุ้ย สบายมาก
เราจะถ่ายรูปกันไหม
โอ้ ย นี่โอ้โห
หลับนะ
เออ
เดี๋ยว เอ๋มีจ้ะ
โอเคทุกคนผมจะปิดกล้องแล้วเราจะไปรีแลกซ์กันแล้ว
Good morning ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ชอบที่สุดเพราะว่า breakfast ที่โรงแรมเซตสึคือ สวรรค์ รอ sausage
แล้วก็ไก่ทอดตอนเช้า
อยากไก่ทอดก็อยากกิน และอันที่ชอบมากคือ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ cod roll แล้วก็แซลมอน flake อุ๊ยมีแซลมอนเยอะเลยอะเลิศเวอร์ เหมือนข้าวต้มอะค่ะปลาแซลมอน มีเมนไทโกะทำเป็นแบบนี้ เลิศเอาไหม Thank you โอ้โห
มันร้อนมาก
ที่เราจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ทันเขามีอันนี้ด้วยทุกคน Breakfast to go หยิบไปได้เลย แซลมอน ข้าวหน้าเนื้อ เบนโตะเซ็ตปังไปกว่านั้น คนที่ตื่นสายไม่กินข้าวเช้าไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถลงมากินข้าวเที่ยงคือตอน lunch ให้เราเลือกเป็นเซตข้าวด้งเนี่ยหนึ่งแล้วก็เครื่องดื่มอีกหนึ่งอันนั้นก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มโอ้โหพี่ป๊อก แน่นๆเหมือนกันนะคะ
ตั้งแต่มายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนี่ข้าวเช้ามื้อแรก
จริง นี่ข้าวเช้ามื้อแรก เพราะตื่นไม่ไหว
โอเค เราจะขึ้นไปด้วยกัน ครั้งแรกมิก้าครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้วยกันครั้งแรก Daddy หม่ามีมีก้า มีญ่าแค่นั้น คุณคิดว่าได้ไหม
ไม่ใช่อยากขึ้นกับ daddy
โอเค เดี๋ยวมิก้าขึ้นกับ Daddy นะ โอเคหม่ามีมากล้องมา โอ้ยตื่นเต้นโอ้ยไปเองแล้ว นี่ฟิตเอง โอ้ มา โอเค จับไว้จับไว้ มิก้าที่ตื่นเต้นจังเลยมิก้าขึ้นกับดีแล้ววู้วู้ สุดยอดมากเลย แล้วเลี้ยวได้แล้วใช่ไหมครับ เบรกก็สบายแล้วใช่ไหมครับโอ้โหเดี๋ยวลงมาโอ้โหเดี๋ยวนี้ต้องตกใจมากแน่ๆเลยว่ามิก้าเป็นยังไง
พูดได้
มากเลยเนี่ย โอ้เยี่ยมมาก แล้วไปแล้วไปโอเค แล้วไปพิซซ่าพิซซ่า โอเคพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเยี่ยม good job good job good job เมีย good job เก่งแล้วนี่นะ โอ้โห เก่งมาก เก่งมากมิก้าเมียเก่งมากลูกวู้ฮู้ ช้าๆเร็วไปเร็วไป good job
โอ้โห
โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห good job ไหนโชว์นิ้วโป้งหน่อย นี่
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ airport แล้วนะทุกคน เราออกมาจากโรงแรมเซตสึแล้วเรียบร้อยกำลัง heading to Tokyo เด็กๆก็คือกำลังเติมพลังอยู่ที่ airport กับคุณพ่อกินอะไรอยู่คะ
เฟรนช์ฟรายแล้ว chicken nugget นักเก็ตหมดเลย
หมดแล้วเหรอคะ
ไม่แบ่งมิก้า
ไม่แบ่งมิกาดูมีความสุขนะคะ
มิก้าได้แค่หนึ่งชิ้นแล้วหนูกินไปหมดเลย
ครอบครัวพวกเรา happy มาก ๆ เลยเพราะว่าไปเที่ยวครั้งนี้อยู่โรงแรมเซตสึเหมือนเดิมเผื่อใครแบบสนใจลองเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าในแบบโซเชียลมีเดียของเขาได้เพราะว่าบอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่ปังมาก ๆสำหรับเรา
Recommend มาก
location ดี แล้วก็ service ด
ไปไหนก็ได้สะดวก service ดีในห้องนี่มีทุกอย่างครบหมด
ี มี ถูกต้องสามารถทำอาหารได้หมด
ครัวทุกอย่างครบหมดซักผ้าได้
มีออนเซ็นมีฟิตเนสมีคือครบหมดทุกอย่าง
แล้วร้านอาหารในนั้นต้องบอกเลยว่าอร่อยอร่อยเหาะทุกร้าน
อร่อยเหาะทุกร้านนะจ๊ะเลิศมากๆหวังว่าปีหน้าจะมีห้องให้เราเพราะว่าครั้งนี้มาเต็มแทบจะไม่มีห้องแล้วโชคดีที่แบบว่าจองล่วงหน้าไง
อือหือ เด็ดจริงๆ EP หน้านะครับผมห้ามพลาดเลย เพราะว่าอันนี้เรากำลังจะนั่งเครื่องไปโตเกียว และเราจะได้ไปกินร้านอาหาร ที่เขาบอกว่าคือร้านอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
การกินครั้งนี้ก็คือเหมือนแบบศิลปะขั้นเทพเครียดมากว่าแบบว่าอย่าติดได้ไหมไฟแดงอ่ะฉันไม่อยากสาย
กล้าพูดเลยว่า
อร่อยที่สุดในชีวิต
อร่อยสุดจริง คือสุดทุกคำอ่ะ
สุด
ทุกคำไม่มีคำไหนไม่อร่อย ไม่มีเลย
ที่สุดที่สุด
ใช่
วิธีการปั้นของเขานะเหมือนเขาร่ายรำแบบ อย่างนี้เลยจ้า สุดจริงๆ